มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบสามความว่า เวลานั้นประชาชนจำนวนมากกำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดติดตามเราโดยไม่รักเรามากกว่าบิดามารดา ภรรยาบุตรพี่น้องชายหญิง และแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเรา ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านที่ต้องการสร้างหอคอย จะไม่คำนวณค่าใช้จ่ายก่อนหรือว่ามีเงินพอสร้างให้เสร็จหรือไม่ มิฉะนั้น เมื่อวางรากฐานไปแล้วแต่สร้างไม่สำเร็จ ทุกคนที่เห็นจะหัวเราะเยาะเขาพูดว่า คนนี้เริ่มก่อสร้างแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือกษัตริย์ที่ทรงยกกองทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง จะไม่ทรงคำนวณก่อนหรือว่า ถ้าใช้กำลังพลหนึ่งหมื่นคน จะเผชิญกับศัตรูที่มีกำลังพลสองหมื่นคนได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง